สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล สวีเดนออลสเวนคานคู่ระหว่าง มัลโม่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมออสเตอร์ เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านมัลโม่เป็นฝ่ายต่อราคาที่ลูกครึ่งควบ2ขาวครับ จะลงเตะกันที่สนามเอเลดาสตาดิโอในเวลาเที่ยงคืนตรงของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านมัลโม่กำลังประสบปัญหาฟอร์มตกเล็กน้อยครับหลังจากที่แพ้เป็นครั้งแรกในฤดูกาล 2025 ในเกมล่าสุดที่แพ้ให้กับฮัมมาบี้ไป0-2 โดยพวกเขาเคยไม่แพ้ใครในลีกมาแล้วถึง 4 นัดติดต่อกันก่อนหน้านี้ครับ ฟอร์มโดยรวมของทีมยังคงมั่นคงครับและอยู่อันดับที่ 7 ของตารางโดย 8 คะแนนจาก 5 นัด แม้จะมีการแพ้ในเกมล่าสุดนะครับแต่ก็ยังมีศักยภาพที่จะแก้ไขและกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีได้ครับ ส่วนทีมเยือนออสเตอร์ IF นะครับยังต้องมาเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากครับหลังจากที่แพ้ติดต่อกันมา 3 นัด โดยพ่ายให้กับเยอร์กาเดน 0-1 ในเกมล่าสุดตอนนี้พวกเขารั้งอันดับที่ 14 นะครับของตาราง มี 3 คะแนนจาก 5 นัดครับการขาดความมั่นใจและปัญหาในแนวรับทำให้พวกเขายังไม่สามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้พวกเขาต้องการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เพื่อหลีกเลี่ยงการตกไปอยู่ในกลุ่มทีมท้ายตารางครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ ดูแล้วเกมนี้มัลโม่ถึงแม้จะฟอร์มสะดุดในเกมล่าสุดแต่จากการเล่นในบ้านและขุมกำลังที่มีคุณภาพพวกเขายังคงมีความมีโอกาสสูงในการคว้าชัยในเกมนี้ครับในขณะที่ออสเตอร์ IF กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มย่ำแย่และยังไม่มีความมั่นใจในเกมรุกและเกมรับเชื่อว่าทีมเจ้าบ้านจะสามารถใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบในการเล่นในบ้านได้ครับเกมนี้เทใจให้บอลต่อครับเห็นคนเลือกเชียร์มัลโม่เหมาะสมกว่าครับ เอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบกระจัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับ